ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถสวยๆ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตามหากระบะยกสูงเกียร์ออโต้หล่อๆสักคันมีไหมคะ ถ้ามีดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ Toyota REVO E Plus Pre-Runner นะคะ คันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล รถปี 2018 กับราคาพิเศษเพียง 589,000 บาทนะคะ รถสวยมากๆ นี่นะคะ ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ ดูคลิปนี้ด้วยกันให้จบเลยนะคะ รถสีเทาเข้มนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector กระจังหน้าสีดำตัดเส้นโครเมียมตัดหมอกให้ครบชุดเลยนะคะ ได้ลงแม็กยางใหม่ให้แล้วด้วยนะคะ เป็นลายแม็กเท่ๆเลย นี่นะคะ ลายแม็กสวยๆชุดนี้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีนะคะ ยางแบบลายยางสวยมาก กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ให้ตัวรถดูแบบ หรูนะคะ แล้วก็สปอร์ตเข้าด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ และนี่คือกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ใครตามหารุ่นประมาณนี้อยู่ คันนี้เป็น REVO ตัว E Plus นะคะ มีกล้องด้านหลังมาให้ 1 ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มีกล้องมาให้ พื้นที่ภายในนะคะ กระบะนะคะก็จะเป็นแม็กไลเนอร์นะคะ แบบตรงรุ่นเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มาดูกันสำหรับภายในค่ะ โอเค เชิญขึ้นรถกันนะคะ รถเพิ่งเข้าเนาะอาจจะมีฝุ่นมีมอมแมมเล็กน้อยไม่ว่ากันนะคะ ได้เบาะหนังนะคะ สีดำตัดเย็บตะเข็บแดง มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ พร้อมที่วางแก้วแบบ 2 in 1 เลยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านค่ะ มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งไฟหน้าเก๋งมาให้ด้วยนะคะ บรรยากาศภายในก็โปร่งโล่งสบายนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นไปนั่งกันได้สะดวกแบบนี้เลยนะ มีบันไดมาให้ด้วยค่ะ ที่นั่งคนขับเป็นยังไงบ้างมาขึ้นรถกันนะคะ ที่นั่งคนขับก็จะได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ เบาะยังฉ่ำอยู่เลยทุกคน เอาล่ะนะคะนี่กุญแจนะคะมีให้ครบชุดเลยนะคะ กุญแจสำรองก็มีมาให้ด้วยค่ะ รถปี 2018 ยังเลี่ยมอยู่เลยอะทุกคน ไมล์วิ่งไปประมาณ120,000นะคะ ถือว่าวิ่งไปปกติเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะจ๊ะ พวงมาลัยได้ multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายปรับเสียงขึ้นเสียงลง speaker นะคะ นี่รับสายวางสายได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ดีทุกคนนะคะ เสียงพลอยอาจจะแบบ อู้อี้หน่อยนะคะ ภูมิแพ้ขึ้นแล้ว จอตรงกลางนะคะเป็นจอทัชสกรีนนะคะดีไซน์สวยๆเลยนะคะก็กดปุ่มนะคะเข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบนะคะเมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะมีนาฬิกาอนาล็อกให้ด้านบนด้วยเดี๋ยวปรับเสียงลงนิดนึง นี่ค่ะแอร์เย็นฉ่ำมากคันนี้ ได้ปรับแอร์ด้านล่างตรงนี้นะคะที่วางแก้วและนี่คือเกียร์ออโต้นะคะเพื่อนสามารถขับแบบ Eco หรือ Power Mode ก็ได้นะคะเบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะเอกสารนะคะติดรถไปให้ภาษีพรบเดี๋ยวจะต่อไว้ให้นะคะนี่ม่านบังแดดนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะคันนี้ก็สวยๆเลยนะคะรถปี 2018 กับราคาพิเศษพิเศษนะคะพลอยลงรายละเอียดนะคะไว้ให้ด้านล่างนะคะออกรถได้ทุกจังหวัดพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะเพื่อนๆอยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหานะพลอยไปส่ง ตากปัตตานีนั่นคือไกลสุดนะคะส่งถึงตากนี่คือรถสไลด์นะคะขึ้นไปนะส่งคัน CSR นะคะ เนินสูงมากนะคะแต่ว่าเราต้องจอดที่เพื่อนๆหาลานที่รถสไลด์ลงง่ายๆแล้วกันนะคะล่าสุดไปส่งแรปเตอร์นี่รถสไลด์หัวลอยเลย <laughs> นะคะเอาว่าเป็นเล่าแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเนาะบรรยากาศการรับรถนะคะที่เพื่อนๆสามารถรอรับได้ที่บ้านเลยโอเคไหมซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะในการออกรถอยากให้ออกกันด้วยความสบายใจนะคะและคันนี้ก็เป็น REVO E+ ปี 18 อีกหนึ่งคันจัดมาให้อย่ารอช้านะคะอยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ